ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับเพื่อนๆ FC ทุกคนครับพวกผมศรีภูมิสะสมทรัพย์กับ Sriphoom Channel เรื่องเล่าของศรีภูมิ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกาฝากให้ รับชมรับฟังกันนะครับ คือกาฝาก ประเทศไทยของคนไทยที่เรา นับถือกันมาเนี่ย มันมีตั้ง108กาฝากเลยนะครับ แต่ส่วนมาก กาฝากมหามงคลเนี่ยเขาจะ รวมกัน9อย่างให้มันเป็นกาฝากมหามงคล มีกาฝากรัก กาฝากยอ กาฝากยม กาฝากคูณ กาฝากทับทิม กาฝากกาหลง กาฝากอะไร ไม่ถึง9แล้ว จำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า มันมีตั้ง108กาฝากนะครับ แต่ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยส่วนมากเขาจะเก็บรวบรวม9กาฝาก แล้วก็มาผูกขาย ตั้งไว้หน้าร้าน แต่จริงๆไม่จำเป็นต้อง9กาฝากนะครับ มีกาฝากใดกาฝากหนึ่งก็ได้ครับ เพราะกาฝากส่วนมาก จะมี คุณทางด้าน มหานิยม เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย แล้วก็จะมีกาฝากอีกประเภทหนึ่งที่ว่า คุ้มภัย คุ้มครอง พยานอันตรายใดๆทุกอย่างในบ้าน กาฝากนั้นก็คือกาฝากทับทิมครับ เพราะทับทิมเนี่ยต้นทับทิมเนี่ยคนจีนเขาถือได้ว่า เป็นต้นไม้ที่ ปกป้องไล่ภูตผีปีศาจได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นทับทิมบ้านผมกันครับ นี่คือต้นทับทิมครับ ต้นทับทิม ชาวจีนเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคลครับ ขับไล่ภูตผีปีศาจ แล้วก็นำโชคลาภมาให้นะครับ บวกกับกาฝากด้วยยิ่งสุดยอดเลยครับ นี่คือกาฝากนะครับ กาฝากทับทิม กาฝากนี่เป็นต้นไม้ของสวรรค์นะครับ เทวดาเขาจะ ไปไหว้ เจดีย์จุฬามณีที่ทางสวรรค์นะครับ ที่เคยได้ฟังมา ที่ผมไปค้นหาในประวัติของ Google มานะครับ แล้วทีเนี้ย เป็นเกสรครับร่วงหล่นลงมา ทีนี้พอดีเป็นไม้สวรรค์เนี่ย เขาก็ไม่อยากให้ตกมาถึงพื้นดิน เพราะตกถึงพื้นดินก็จะตาย พวกนางฟ้านางไม้นางตะเคียนหรือว่า รุกขเทวดาทั้งหลายก็จะหอบ เอาเกสรพวกนี้ไปไว้ตามต้นไม้เพื่อ ไม่ให้ตายนะครับ เพราะเขาเหมือนโดนสาปนะ ถ้าตกดินตายก็คือตาย ทีนี้ทับทิมก็มงคลอยู่แล้วกาฝากก็เป็นไม้ วิเศษอยู่แล้วของเทวดานางไม้พอบวกกันเข้าไปปุ๊บก็สุดยอดของวิเศษเลยครับ ก็จะช่วยปกปักรักษา คนที่บ้านภายในบ้านนะครับที่มีแล้วก็ค้าขายเมตตามหานิยม ร่ำรวยเงินทองเรียกทรัพย์เรียกทองมานะครับ แล้วเรามาดูกันครับทีนี้ว่ากาฝากเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง จริงๆก็ น่ามาจากเทวดาตัวน้อยนะครับตัวน้อยก็คือนกนี่แหละกาฝากมันมาจากนก เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เริ่มต้นเดิมทีแล้วกาฝากมันมาไงนี่ครับคือนี่ต้นเกาลัดนะไม่เกี่ยวต้นทับทิม ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นตุ่มๆเนี่ย ขี้นกนะครับ มันเป็น เม็ดกาฝากครับนี่ดูใกล้ๆครับผมเนี่ยเห็นไหม เริ่มจะงอกแล้ว นี่ประมาณ14วันนะครับเนี่ยผมสังเกตไว้แล้ว ว่าจะมาอัดคลิปนี้ก็เลยปล่อยให้ขึ้นไว้ก่อน แล้วพอมาถึง นี่ประมาณ1เดือนครับนี่1เดือนกาฝากก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวหลัง อัดจากคลิปนี้เสร็จก็จะเอาออกนะครับเพราะว่า มันไม่ดีแน่เกาลัดผมตายแน่ครับ แต่ถ้าขึ้นอยู่กับกิ่ง ทับทิมต้นทับทิมเดี๋ยวผม จะปล่อยให้ โตนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยตัด นะครับเพราะว่าเป็นของมงคลหายากกาฝากทับทิมหายากนะครับ ส่วน นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ผมพยายามจะทำให้เป็นกาฝากทับทิม ไปเอาขี้นกนะครับที่ขึ้นมาใบ2ใบนะแล้วมา เสียบไว้ตรงนี้ก็คือเกาะอยู่นะครับแต่เขาไม่ขึ้นครับคือเขาตาย นะครับ ทีนี้มาดูกาฝากต้นนี้ พอมาดูมันมีต้นเดียวเนี่ยมันธรรมดาไปครับบ้านผมมันไม่ได้มีต้นเดียวเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูอีกต้นหนึ่ง มีต้นเดียวมี6กอเลยครับสำหรับ กาฝากทับทิมเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่มาแล้วครับผม มาแล้วนี่ก็คือต้นทับทิมเหมือนกันนะครับ นี่ต้นทับทิมครับนี่ดูใบ ไปก่อนนะครับทับทิม มันมี6กอไงเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับนับกันเลยนับตรงๆเลย1กอ1กอแล้วนะ1กอ นี่ กอที่2นะครับ กอที่2กอที่3กอที่4 แล้วกอที่5นะครับ 1 2 3เห็นไหมครับ3กอใกล้ๆกันเลย1 2 3 4 5เดี๋ยวเราไปดูกอที่6กันครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกอที่6กันนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ กอที่6ต้นกาฝาก ทับทิมนะครับนี่ดอกทับทิม นี่ลูกทับทิม ครับนี่ กอที่6ครับผม เห็นกันแล้วไหมครับ ต้นเดียวมี6กอ ครับผม เดี๋ยวเราลงไปคุยกันต่อข้างล่างนะครับ ครับทีนี้ก็ลงมาข้างล่างกันแล้วนะครับนี่ กาฝากทับทิม1 2 3 4 5เชื่อกันไหมครับว่ากาฝากทับทิมนี่ราคาแพงมากนะครับ ราคาสูงหลักหมื่นเลยนะครับ ทีเนี้ยของผมเนี่ยมีอยู่ นะครับนี่มาอีกต้นนึงแล้วนะครับนี่ใหม่ล่าสุดเลยนี่เพิ่งจะมาเห็นไหมครับเนี่ย นี่เพิ่งจะขี้เลยครับยังไม่แตกใบ โอกาสเกิดกอที่7เกิดขึ้นได้นะครับ กาฝากทับทิมเป็นราคาแพงนะครับเป็นกาฝากที่มีราคาแพงแล้วก็ ครอบจักรวาลเลยครับ เมตตามหานิยม ปกป้องคุ้มภัยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนครับกับศรีภูมิซับเรื่องราวของศรีภูมิ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เรื่องราวแปลกๆเยอะแยะมากมายสำหรับ ผมนะครับ ประสบการณ์ชีวิตจริงนะครับ เยอะจริงๆ ครับ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพนี้ครับกาฝากทับทิม2กอนี้สวยๆ สวัสดีครับ พบใหม่คลิปหน้า โชคดีมีชัยร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ